สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ครูก้อยพบแพทย์ค่ะ วันนี้ StreamYard นะคะ กับคุณหมอมิ้งค่ะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic ค่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ เอาใจว่าที่คุณแม่เลข 4 ค่ะ ผู้หญิงเราค่ะเข้าสู่วัย 40 up โอเค กังวลแน่นอนว่าเราจะมีโอกาสมีลูกได้ไหมสักคนหนึ่ง วันนี้ครูก้อยจะสอบถามคุณหมอมิ้งค่ะว่าโอกาสตั้งครรภ์นะคะสำหรับผู้หญิงเลข 4 มีมากน้อยแค่ไหน เราควรจะมีเทคนิคหรือว่ามีอะไรช่วยนะคะ ให้เราตั้งครรภ์ทันก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยทองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุยกับหมอมิ้งกันค่ะ
สนับสนุนโดยโปรตีนเฟอร์ตี้ โปรตีนบำรุงไข่เตรียมผนังมดลูกสำหรับสตรีที่วางแผนตั้งครรภ์
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เอาใจเลข 4 ค่ะ ปกติเอาใจ 35 up จริงๆ 35 up ก็เริ่มแบบว่ากังวลแล้วนะคะ
อ่า
cut off เหมือนที่หมอบอก แต่โอเค 40 มันก็เลยจุด cut off แต่ก็ยังอยากได้ โอกาสตั้งครรภ์มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอในวัย
อือหือ
40 เอาท้องธรรมชาติก่อนเลยค่ะ
แน่นอนโอกาสจะลดลงค่อนข้างเร็วนะคืออย่างที่ครูก้อยบอกว่าเลข35เนี่ยก็เริ่มเป็นขาลงแล้วพอ40ปั๊บโอ้โหกราฟมันลงฮวบเร็วเลยนะทั้งจำนวนไข่ทั้งโอกาสการตั้งครรภ์อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะสมมติจาก
ค่ะ
ICSI 35 ปีโอกาส 50-50 ถ้าขึ้นเลข4ก็อาจจะเหลืออยู่สัก 20-30% ละก็อาจจะไม่ได้สูง
อันนี้ ICSI แล้วนะแต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่งแต่งงานนะหมอ
อืม ค่ะ
โอกาสท้องธรรมชาติยังมีไหม ยังมีโอกาสท้องได้ไหมคะ
โอ้ อืม
เลข 4
คือถ้าเลข4เนี่ยปกติก็จะไม่ได้ถือว่าปล่อยให้รอ1ปีนะถ้าเกิดว่า6เดือนไม่มีก็อยากจะให้มาปรึกษาละค่ะถ้าท้องธรรมชาติเองได้โอกาสก็อาจจะอยู่สัก
ค่ะ
10% หรือ 20% อะไรเงี้ยค่ะไม่น่าเกิน
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วถ้าคุณแม่เนี่ยเลข 4 อันเนื่องมาจากเหตุผลใดก็ตามอาจจะเพิ่งแต่งงานหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ แล้วเพิ่งจะเริ่มที่จะมาปล่อยมีน้องเนี่ยคุณหมอบอกว่า 6 เดือนก็พอที่คุณจะลองกันตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องรอ 1ปีแบบทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการบ้าน
อืม
3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา 1 ปี ไม่ติดเข้าข่ายผู้มีบุตรยากปรึกษาแพทย์แต่คน 40 คุณไม่ต้องอย่างนั้นนะ 6 เดือนพอนะ เพราะว่าเหมือนที่หมอบอกแล้วว่าอายุยิ่งมากเนี่ยทั้งจำนวนทั้งคุณภาพลดลงอย่างมากกราฟแบบว่าขาตกมากๆนะคะโอกาสตั้งครรภ์ในการท้องธรรมชาติก็ค่อนข้างที่จะยาก
ใช่
คือ 35 ยากอยู่แล้ว 40 นี่คือก็ต้องยากกว่า ต้องเริ่มใช้วิธีการทำเด็กหลอดแก้ว คราวนี้พอเวลาเราเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงเลข 4 แน่นอนอะเริ่มใจร้อนแล้ว
อื
เริ่มยังไงดีคะตอนไหนยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้ว ประเมินร่างกายก่อนว่าตอนนี้ในวัย 40 ของเขาเนี่ยคุณภาพรังไข่เป็นยังไงบ้างแล้วเหลือฟองไข่ได้แค่ไหนอะไรยังไงหลักๆก็คือเริ่มจากอัลตราซาวด์ก่อนเลยก็คือดูจำนวนฟองไข่ว่าเราคงเหลือมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดูเขาเรียกว่าความผิดปกติทางกายภาพอย่างอื่นด้วยค่ะเช่นว่ามีเนื้องอกมดลูกที่จะขัดขวางการตั้งครรภ์ไหมมีซิสรังไข่อะไรขนาดใหญ่ที่ต้องไปแบบแก้ไขก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือตรวจฮอร์โมนนะคะหลักๆก็จะเป็นพวกฮอร์โมนเกี่ยวกับรังไข่นี่แหละค่ะเพื่อประเมินอายุรังไข่ของตัวเราเองให้แน่นอนว่าในวัย
ค่ะ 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 ค่ะ
40 อายุรังไข่เรา 40 เท่ากันไหมหรืออาจจะบางคน
40 ไหม <laughs> หรือว่าเป็นแบบวัยทองแล้วถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ต้องเจาะฮอร์โมนรังไข่นะคะ
ค่ะ
ก็คือ FSH กับ Estradiol ถูกไหมคะคุณหมอ ควบคู่กัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็จะดูว่าเฮ้ยจริงๆรังไข่ของคุณแม่เนี่ยมัน 40 จริงหรือเปล่า หรือว่ามัน 50 นะคะ มันก็จะได้รู้ว่าคุณจะ speed เบอร์ไหน คุณหมออัลตราซาวด์ดูไข่
ค่ะ
ซึ่งเราเจาะ AMH ร่วมด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะจริงๆ AMH เป็นตัวที่หมออยากได้ที่สุดเลยคือถ้าเทียบกันกับ FSH LH เนี่ยค่ะบางคนเนี่ยในวัย 40 FSH LH ยังดีก็มีอีกแต่ว่า AMH มันบอกอะไรได้เยอะกว่า
AMH ก็คือรู้เลยเหลือกี่ใบต่อรอบเหลือ 2-3 ใบ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งบางทีอ่ะ FSH ก็อาจจะไม่ได้เสื่อมมาก Estradiol ก็อาจจะไม่ได้ต่ำมากก็จริง แต่พอไปดูฟองไข่อ้าวเหลือแค่ 2-3 ใบต่อรอบ
ไม่ค่อยจะเหลือแล้ว
อ้าวมันจะใกล้จะหมดแล้วแม่จะได้รู้ว่าแม่ต้องรีบเบอร์ไหนที่จะแบบเก็บเกี่ยวไขว่คว้าในล็อตในแต่ละล็อตเนี่ยเอามาใช้งานให้ได้มากที่สุด
ใช่
ซึ่งเมื่อเก็บมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้หมดนะ มันอาจจะคัดโครโมโซมแล้วไม่ผ่านก็ได้ เพราะว่าอายุ 40 เนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวอ่อนโครโมโซมผิดปกติประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ ถ้าใน 35 ปีสักครึ่งหนึ่งถ้า 40 นี่อาจจะเหลือสัก 20% ละค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีตัวอ่อนประมาณ 10 ตัวสมมุตินะคะไอ้ที่สมมุตินี่สมมุติแบบเยอะนะ blastocyst 10 ตัวสมมุติแบบเยอะนะบางคนฟังครูก้อยสมมุติแล้วนึกว่าแบบตัวเองจะต้องเป็นอย่างนั้นบางคน
เอาไหมล่ะ
blastocyst ตัวเดียวก็มีครูก้อยสมมุติว่าถ้าแม่ได้
ใช่
blastocyst 10 ตัวในวัย 40อะแม่อาจจะคัดผ่าน 1-2 ตัวถูกไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่
ไอ้ที่เหลือก็จะเป็นตัวอ่อนที่โครโมโซมผิดปกติอันเนื่องมาจากอายุของฝ่ายหญิงนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเรามีไข่น้อยอยู่แล้วแล้วยังคัดไม่ผ่านอีกเราก็จะต้องรู้เลยว่าต้องกระตุ้นแบบถี่หน่อยคราวนี้โอเคค่ะคุณหมอพอเขาไปตรวจฮอร์โมนไปตรวจรังไข่สมมุติว่าฮอร์โมนรังไข่เริ่มจะไปแล้วฮอร์โมนเพศหญิงก็เริ่มจะลดลงและไข่ก็น้อยลงและคุณหมอจะแนะนำให้คุณแม่40เนี่ยทำอะไรก่อนอันดับแรกเลยค่ะ
หลังจากที่เราเช็คตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วเนาะถ้าถามตามแพทย์อะเนาะแพทย์ก็อยากให้คนไข้มีโอกาสที่ตั้งครรภ์ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ตักตวงไข่ที่เหลืออยู่ให้ได้ดีที่สุดอะค่ะนั้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม
choice ที่ดีที่สุดช่วยได้มากที่สุดก็คงจะเป็นการทำ ICSI พร้อมกับตรวจโครโมโซมตัวอ่อน
อืม ค่ะ
คือถามว่าปล่อยธรรมชาติก่อนไม่ได้หรอหมอหรือว่า
อืม
IUI ยังพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องมาบังคับ 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหมอก็จะส่วนใหญ่ก็จะอธิบายให้คนไข้ฟังว่าโอกาสที่จะสำเร็จในแต่ละวิธีมันมีมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็แน่นอนเราเห็นเคสมาเยอะเนาะเราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันมีโอกาสที่จะต้องจบด้วย ICSI ค่อนข้างจะสูงก็ไม่อยากให้คนไข้จะเสียเวลาไปกับการปล่อยไปนานๆหรือว่าทำ
อืม อืม ค่ะ อืม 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 เสียเวลา
IUI หลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอันนี้ที่เราพูดกันคือผู้หญิงเลข 4 ที่ไม่มีปัญหาอื่นนะคะ คือไม่ได้เป็นช็อกโกแลตซีสต์ไม่ได้มีเนื้องอกโพรงมดลูกหรือเยื่อบุโพรงมดลูกใดๆ
อืม
เป็นผู้หญิงอายุมากที่มาจากความเสื่อมของไข่อย่างเดียว มันก็ยากเบอร์นี้แต่ถ้ามีสิ่งที่ครูก้อยพูดเพิ่มเติม
อืม ใช่ค่ะ
มันก็จะยิ่ง double ทวีคูณ
ยากขึ้นเบอร์ไป
แต่ถ้าผู้ชายมีปัญหาสเปิร์มด้วย
ใช่
ตัวเองก็มีปัญหามดลูกด้วย มีปัญหารังไข่ก็จะยิ่งทวีคูณแม่คุณหมอบอกว่า
ไข่ไม่ดีด้วย
ICSI คัดโครโมโซม มันเคยมีเคสที่แบบหลายรอบจัดๆไหมคะหมอ
ค่ะ
กว่าจะแบบได้มาสักตัว
กว่าจะได้ใช่ไหมคะ
ตัวอ่อนที่คัดผ่านใช่ค่ะ
มีจริงๆแล้วโอ้โหถ้าเอาเคส peak ๆก็คนไข้ทำเป็น10รอบเลยนะคะเป็น10รอบเลยแต่อาจจะไม่ใช่ที่คลินิกที่เดียวนะหมายถึงว่าก็วนมาหลายที่แล้วอาจไม่ผิดหวังจากตรงนั้นก็ลองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะมาถึงเราหรืออะไรเงี้ยโอ้โหประวัติการกระตุ้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
7-8 รอบ10รอบแล้วก็มีแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างผิดหวังมาตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่คุณหมอก็ยังแนะนำว่าสุดท้ายถ้าเราอยากจะได้ลูกมันก็คือวิธีเดียวที่มันสูงสุดแล้วนะปัจจุบันก็คือ ICSI กระตุ้นไข่คัดโครโมโซมคัดผ่านแล้วก็ค่อยมาเตรียมผนังมดลูกแล้วก็ย้ายตัวอ่อนกลับถูกไหมคะ
อืม ใช่ค่ะยังไงก็ยังคิดว่าเป็นเทคนิคที่ช่วยได้มากที่สุดนะคือมีหลายคนเหมือนกันที่พอทำไปหลายๆรอบเราก็เริ่มเหนื่อยเริ่มเหมือนกับแบบว่าหมดกำลังใจแต่ใจก็ยังอยากมีลูกอยู่มาขอหมอย้อนกลับไปเป็นวิธีง่ายๆเช่น
ค่ะ
IUI ก่อนละกันหมอเหมือนกับแบบว่ารอบนึงก็ไข่ก็น้อยเหลือเกินแล้วก็ฉีดยามาหลายรอบแล้วก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าได้หมอทำให้ได้ก็อาจทำให้เขาไปแต่ก็ยังไม่เคยเจอเคสที่
ค่ะ ค่ะ
reverse กลับไปแล้วสำเร็จนะยัง
คือพูดง่ายๆว่าคือปัญหามันเยอะเราก็เริ่มมาตั้งแต่ทำการบ้านเองกระตุ้นไข่
อืม
IUI จนกระทั่งถึง ICSI จนกระทั่ง ICSI เหนื่อยแล้วก็ขอกลับสู่สามัญเผื่อฟลุกอะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่าคุณยากถึงระดับแบบพีคแล้วอะแล้วก็กลับมาเอาสถิติแบบต่ำกว่า
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ อืม
ICSI อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าอายุมากๆอะอย่าเพิ่งกลับสู่สามัญนะคะต้องสูงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่มีไข่ให้ทำอะถึงจะโอเคเป็นแบบ
อืม <chuckles> ค่ะ
ไข่บริจาคถูกไหมคะหมอถ้าสมมติว่าแบบเอาจริงๆหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา ถูกต้องจริงๆไข่บริจาคก็เป็นอีก option ที่ช่วยได้ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทางคู่สามีภรรยาต้องยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเนาะพันธุกรรมให้ได้ก่อนใช่ค่ะเพราะว่าหลายๆเคสที่เหมือนกับมีปัญหาเรื่องไข่มาตลอดแต่มดลูกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พันธุกรรม ค่ะ ค่ะ
พอเมื่อไหร่ได้ไข่บริจาคที่อายุไม่เยอะอะเนาะแล้วบางทีแบบไม่ต้องตรวจโครโมโซมด้วยนะเพราะว่าคนบริจาคสมมติอายุแค่แบบ20ปลายๆ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย30ต้นๆเขาก็ยังคุณภาพดีก็สามารถท้องจากตรงนั้นได้
โอเคคราวนี้อีกนิดนึงค่ะคราวนี้พอผู้หญิงอายุ
อืม
40 อัพมันก็มักจะมาคู่กับปัญหาของรังไข่ที่มันแก่มันเสื่อมไปตามวัยนั่นแหละอาจจะไม่ใช่คนวัยทองก่อนวัยนะแต่มันเสื่อมไปตามอายุอะค่ะหมอก่อนที่จะกระตุ้นไข่เรามียามีอะไรที่จะแบบฟื้นมันซะหน่อยไหมคะเพื่อให้การกระตุ้นไข่ครั้งนี้มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ก็จริงๆในเรื่องของการบำรุงร่างกายหรือยาบำรุงทั้งหลายเนี่ยนะคะคุณแม่ๆหลายๆคนอยากถามกันมาตลอดว่าทำยังไงให้มีโอกาสที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆตามทฤษฎีแล้วอะค่ะเมื่อไหร่รังไข่มันเป็นขาลงแล้วเนี่ยคือแทบจะไม่สามารถดึงให้เขาแบบว่าฟื้นกลับขึ้นมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยนะส่วนใหญ่แล้วที่ทำให้ดีที่สุดก็คือตักตวงจุดที่มีอยู่ตรงนี้เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะทีนี้ในแง่ของการบำรุงเนี่ยค่ะคือจะว่าไปโอเคแหละแต่หมอก็มองว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียนะมันอาจจะมีแบบว่าช่วยได้ก็ได้ในบางรายเพราะว่าคือไข่เนี่ยค่ะเวลาเอาออกมาเพื่อที่จะปฏิสนธิยังไงเขาก็ต้องมีเหมือนมีแหล่งพลังงานแหล่งอาหารสะสมเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวอ่อนในการพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าแหล่งพลังงานที่จะสะสมได้เนี่ยค่ะแล้วก็เซลล์ไข่ที่มีคุณภาพที่เหมือนสดใหม่มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะได้มาจากวิตามินที่มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระดีๆหน่อยก็อย่างอาจจะเป็นพวกวิตามินซีวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
E หรือพวกโคเอนไซม์ Q10 หรือบางคนอาจจะไปถึงแบบ astaxanthin อะไรอย่างนี้เลยค่ะก็มีหลายๆตัวนะก็จะลองหามาทานลองใช้กันดูก็ได้นะคะแต่ว่ายังไงแล้วหลักๆเลยหมอก็ยังให้เน้นเป็นแบบว่าอาหารห้าหมู่ไว้ก่อนดูแลสุขภาพนอนให้พอออกกำลังกายลดงดเหล้างดบุหรี่อะไรอย่างนี้ก่อนได้พอสมควรเลยค่ะ
แล้วในแง่ของยาล่ะคะคุณหมอเช่นเป็นยาของคนวัยทองอะไรพวกนี้ค่ะมันจะช่วยได้ไหมคะ
คือยาของคนวัยทองเนี่ยก็คือฮอร์โมนทดแทนนั่นเองนะซึ่งฮอร์โมนทดแทนเนี่ยค่ะหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะหมอก็จะเลือกใช้ในคนที่ฮอร์โมนเริ่มผิดปกติเช่น FSH สูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า เอสตราไดออลเริ่มต่ำนะพูดง่ายๆรังไข่เริ่มจะเข้าสู่ภาวะวัยทองจริงๆนั้นการใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยมันก็จะช่วยกดระดับตัว FSH ลงมาได้นะช่วยให้ระดับเอสตราไดออลสูงขึ้นหน่อยพูดง่ายๆว่าเข้าสู่เกณฑ์ปกติได้นิดนึงคืออาจจะไม่ได้เข้าที่เลยนะแต่ว่าให้มันลดระดับ FSH ลงสักนิดนึงเพื่อให้ในรอบถัดไปที่เราจะทำการกระตุ้นไข่เนี่ยค่ะฮอร์โมนพื้นฐานมันสูงมากคือถ้าสูงมากเกินโอ้เราใช้ยาโหมกระหน่ำมากเลยกว่าที่จะดันตัวไข่ให้มันโตได้ถ้าระดับ FSH พื้นฐานเขาต่ำลงหน่อยเราอาจจะโอเคมีโอกาสมากขึ้นใช้ยาไม่ต้องเยอะมากเพื่อที่ทำให้ไข่โตต่อไปได้ประมาณ
โอเคคือสรุปสั้นๆคือถ้า FSH คุณเนี่ยกับ Estradiol เนี่ยมันถูกฟันธงว่าเป็นวัยทองคุณหมออาจจะให้ยาช่วยที่เป็นยาปรับนะคะแต่ถ้ายังว่า FSH กับ Estradiol ยังไหวๆอยู่ก็ยังไม่ต้องคุณอาจจะแบบบำรุงอาหารวิตามินเตรียมตัวตัวเองดูแลมาอย่างดีอย่างนั้นนะคะคือถ้าถึงจุดที่รังไข่มันจะดับแล้วอ่ะเหมือนที่คุณหมอบอกบางทีอะไรมันก็ไม่ว่าจะยาหรือว่าไม่ว่าจะอาหารหรือไม่ว่าจะวิตามินบางทีมันก็กู่ไม่กลับอ่ะสตาร์ทไม่ติดอ่ะพูดง่ายๆรถมันดับแล้วก็หิมะตกอ่ะอันนั้นมันก็จะสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้าเกิดสมมติว่ารถดับแต่ว่าโอเคยังมีลมโกรกลมอะไรบางทีมันยังได้ <laughs> มันยังได้มันยังกระตุ้นเป็นครั้งๆเหมือนที่หมอบอกว่ากินยาแล้วบางทีมันก็อาจจะรังไข่มันก็อาจจะเหมือนฟื้นมาเป็นรอบๆเดี๋ยวถามคุณหมอนิดนึงเหมือนครูก้อยเคยอ่านเป็น paper ตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าคนที่รังไข่เสื่อมไปแล้วอะค่ะจริงๆแล้วมันก็ยังมีโอกาสบางรอบที่มันเหมือนแบบสตาร์ทติดมีใช่ไหมคะ
มีนะคะเพราะว่าบางทีหมอก็ต้องแบบว่าสู้กับคนไข้ที่ ฮอร์โมนวินิจฉัยว่าเข้าเกณฑ์รังไข่เสื่อมไปแล้วจริงๆฮอร์โมนเข้าเกณฑ์วัยทองไปแล้วจริงๆแต่ว่าพอมาอัลตราซาวด์เขาก็ยังมีบางรอบที่มีไข่โผล่มา
ค่ะ
ใบหนึ่งบ้างสองใบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกระตุ้นเนี่ยมันก็ยังได้นะเราก็ยังเก็บไข่ได้อะไรได้กันแต่ว่ามันไปไม่ค่อยถึงเส้นชัยอะค่ะสมมติเก็บไข่ขึ้นมาได้1ใบ เอาไปปฏิสนธิปั๊บสักวันที่2วันที่3
ค่ะ
ไม่ไปต่อหรอกหยุดโตละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันยังพอมีไข่อยู่ค่ะแต่ว่าแนวโน้มมันก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพที่ไม่ค่อยดี
คุณภาพที่มาจากอายุโอเคพอฟังดูแล้วก็อย่าปล่อยให้อายุมากเกินไปถ้าสมมติว่าคุณแต่งงานเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ควรเกิน35คือถ้าเกิน35ไปแล้วก็ไม่ควรจะเกิน40ก็คือควร check up ร่างกายตรวจดูสภาพรังไข่ของตัวเองจำนวนไข่ของตัวเองมากน้อยแค่ไหนฮอร์โมนรังไข่เราเสื่อมอะไรหรือยังแล้วก็รีบเข้ากระบวนการถ้าคนที่เริ่มที่จะมีภาวะที่จะหมดไข่แล้วคุณหมอบอกว่าพยายามกระตุ้นต่อเนื่องเพื่อเก็บไข่ให้ได้มากที่สุดอันนี้แหละเป็นการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ของผู้หญิง40แล้วต้องส่งคัดโครโมโซมนะคะเพราะโอกาสที่จะเจอตัวอ่อนผิดปกติทางโครโมโซมสูงถึงประมาณ 80-90% เลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่คัดบางทีเอาตัวอ่อนมาใส่แล้วก็ไม่ติดเหมือนกับเราต้องมาเริ่มกระตุ้นใหม่มันเสียเวลาคุณหมออยากให้แบบกระตุ้นต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วก็อาจจะไม่ต้องคืนกลับมาคืนสู่สามัญหลายรอบหรือมันจะเสียเวลานะคะอาจจะต้องแบบ
ใหม่
ICSI คัดโครโมโซม ICSI คัดโครโมโซมโอเคค่ะเลข4มีหวังนะคะครูก็จะบอกว่าแม่ๆในเพจเลข4ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเยอะนะคะแต่อาจจะหลายรอบนิดนึงนะอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าเคสที่สาวๆแต่ท้องได้ค่ะวันนี้ขอขอบคุณหมอมิงมากๆค่ะสำหรับข้อมูลผู้หญิงเลข4ขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ